ถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูป จะนั่งตรงกลางเลยก็ได้นะลูกนะนั่งในเขาเต้นไปเลยนะ รอเล่นนะจ๊ะ ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ อย่าลืมนะฮะบัตรจอดรถสามารถสแกนได้ที่บูธดีเจนะครับ แล้วก็ฝากเก็บขยะ ให้เรียบร้อยนะครับ เก็บของมีค่าให้ดีนะครับอ่ะตอนนี้น้องๆน่าจะพร้อมแล้วนะครับ ทีมสุดท้ายของเรานะครับเตรียมตัว พร้อมแล้วหันมาบอก โอเค3 2 1 let's go.
หนูเป็นคนวางแผนพี่คือแฟนในอนาคตหนูยังอยู่ในโหมดเป็นเจ้าของพี่ไม่ได้แค่ต้องรอวันหนึ่งยังคิดถึงก่อนได้ไหมก็ไม่รู้เมื่อไรที่จะรักได้สักที พี่คือผู้ชายที่ได้แค่แอบมองไม่ได้จะจ้องไม่ได้จะจ้องก็แค่เอาไว้ไม่ชอบมากนักที่พี่มาใกล้ไปไม่อยากจะรู้ด้วยวันแล้วตั้งเลยแค่ใจมันเริ่มชาไม่ต้องมามองตาต้องเก็บเอาไว้ฝันพี่รู้กันพี่รู้ไหมไม่รู้เราไม่รู้ไม่เคยบอกเราก็แล้วกันมัดรู้ไว้มัดรู้ไว้มัดรู้ไว้เข้าใจไหมมัดรู้ไว้มัดรู้ไว้มัดรู้ไว้ด้วยหัวใจ หนูเป็นคนวางแผนพี่คือแฟนในอนาคตหนูยังอยู่ในโหมดเป็นเจ้าของพี่ไม่ได้แค่ต้องรอวันหนึ่งยังคิดถึงก่อนได้ไหมก็ไม่รู้อะไรที่จะรักได้สักที อาคิดอะไรทำอะไรรู้ไหมอาคิดอะไรทำอะไรทำรู้ไหมทุกคนที่ตาเราจ้องตาเธอมันทำให้เกิดอาคิดคนที่อ่านอย่างนี้ก็จินตนาการเป็นหน้าพี่เราคงจะรู้ดียังไงโตขึ้นต้องเป็นอะไรก็อีกตั้งหลายปีโทษทีจะทำด้วยหัวใจบอกว่าจะเป็นอะไรก็เป็นแฟนพี่ต้องมัดรวยพี่ต้องมัดรวยพี่ต้องมัดรวยเข้าใจนะพี่ต้องมัดรวยพี่ต้องมัดรวยพี่ต้องมัดรวยด้วยหัวใจ หนูเป็นคนวางแผนพี่คือแฟนในอนาคต หนูยังอยู่ในโหมดเป็นเจ้าของพี่ไม่ได้ แค่ต้องรอวันหนึ่งยังคิดถึงก่อนได้ไหม ก็ไม่รู้เมื่อไรที่จะรักพี่สักที รักแล้วได้อะไรดีแค่ไหนไม่เคยรู้ รู้แค่มีพี่อยู่ใจก็โอ้ทุกนาทีไล่ให้กันไปก่อนค่อยกด love วันพรุ่งนี้เก็บไว้เป็นเรื่องดีๆให้เขินๆกันแล้วกัน
Red Iris.